สวัสดีค่ะพี่น้องขอคือกันด้วยจ้ากับต้องสุดใจพากินพะเลาะวันนี้พามาชมบรรยากาศการยกยอค่ะตกสะดุ้งอยู่ที่ชลประทานค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันค่ะว่ามันสิหมานอยู่บ่เนาะพี่น้อง เอามานบ่มานบ่ มานบ่จ้า เทิงยกยอเทิงเต้นเด้อพี่น้องโพโพบะม่วนแฮง เริ่มหมานอยู่ค่ะพี่น้อง เอ้า ลุด เออ โอ้ตัวผู้ได้ได้ได้ ตัวนั้น
มีหลายก็อย่างนี้
ปีงหลายๆเนาะ นี่ปีงเลยค่ะพี่น้อง
รอบนี้อาทิตย์เพียงแค่
ปลาก็ถูกกินก็ถูก
เออคุณนะ ได้อยู่จ้านี่ดิ พอได้มกแล้ว ได้มกหนึ่งแล้ว ทางพุ้นทางพุ้นใส่เสีย เสียผู้ตึกกระดุงค่ะพี่น้องว่าสิหมานนี่บ่ บ่ได้เสียซื่อๆเด้อมีน้ำเก๊กฮวย ก็อยากโคอยากโคอยู่พี่น้องเอ้ย
มาดิสุดท้ายท่าน
เอารถไปไปหาอุปกรณ์มาเด้อ
ไม่จะไปใส่บ่อ
คนก็หลายๆเด้อพี่น้องพุ่นนะ ดึงมันเนาะ ใครแน่ตัว ใครแน่ ดอนใด มันใหญ่เหรอ
ตอนนี้
ขายอยู่
เขาเท่าไหร่ราคา
จักแล้วพอยังบ่เห็นต้นยูคาอยู่
อาจารย์ต้องการตัว
หลายเติบยอดส่วนนั้นก็ได้
ก็คือซ้ำเก้าค่ะแหล้ว ซ้ำเก้าแล้วบ่ได้โละมันได้เหรอ ซ้ำเก้าตั้งแต่สิเจ้าตัด
ตัวนี้ก็ว่า
ใกล้เริ่มสิมานแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นก็กำลังย้ายม่อง สิไปลุ้นพุ่น
เดี๋ยวมันก็ยังยัง
เอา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 
เร็ว
เอาแยกแยะ
เที่ยว
โอ้ยแต่เจ้าเราไม่ไปลองกัน
ไปลองกัน
เด็ดลองไปย่างเลาะเบิ่งเด้ออยู่นี่มันเป็นจังได ไปเลาะเบิ่งนะฮะ
โอ้ยโดน วงจออะไรมา บอกร้องเป็นเพลงเนี่ย เอาแบบเป็นเพลงที่แบบเป็นเสียง เออ เอาแบบเป็นเพลงที่แบบมีเสียง ดนตรีแบบ
ไปไปเลาะกันดูค่อยเบิ่ง